ค่ำคืนหนึ่ง วิชัยกลับถึงบ้านหลังจากทำงานดึก ทันทีที่เปิดประตู กลิ่นธูปรุนแรงตีฉุนขึ้นจมูก ราวกับเพิ่งมีใครจุดไหว้เสร็จ เขาขมวดคิ้ว เพราะอยู่บ้านคนเดียวและไม่เคยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กลางห้องรับแขกมีธูปปักอยู่ในกระถางเล็กๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ควันลอยวนหนาทึบ เหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น คืนที่แกโกงพวกเรายังจำได้ไหม หัวใจเขาเต้นแรง ความทรงจำเก่าแล่นวาบ ครั้งหนึ่งเขาเคยหลอกชาวบ้านให้เซ็นยกที่ดิน แลกกับเงินเล็กน้อย ครอบครัวหลายครอบครัวต้องเล่ร่อนเพราะเขา วิชัยพยายามดับธูปแต่ควันกลับแรงขึ้น รอยวนกลายเป็นเงาคนหลายร่าง ทุกสายตาจ้องมาที่เขาเหมือนตัดสินโทษ ไฟในบ้านดับพลึบ ความมืดโอบล้อม เสียงกระซิบดังขึ้นรอบด้าน ที่ดินไม่ใช่ของแก กรรมต่างหาก เงาดำก้าวออกมาจากควัน พร้อมยื่นมือมาคว้า